ครับผมนะครับก็ขอกราบคำว่าสวัสดีนะครับผมนะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมวันนี้ก็มา test เสียงนะครับส่งงานลูกค้านะครับผมนะครับก็ทั้งหมด3ท่านเลยนะครับผมก็มีตู้เปล่านะครับ ตู้เปล่ามีแน่นอนทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับผมพร้อมใช้งานก็2ตู้นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมขอขอบคุณลูกค้าก่อนเลยนะครับผมนะครับตู้แรกนะครับผมตู้เปล่านี้ครับผมก็ขอขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผมนะครับที่เข้ามาสั่งทำเนาะนะครับผมลูกค้ามีอุปกรณ์อยู่แล้วนะครับก็ยินดีให้บริการนะครับผมนะครับในทุกกรณีนะครับที่ลูกค้าต้องการนะครับคุยกันได้นะครับผมโอเคครับต่อมาครับผมชุดสีดำม่วงนะครับก็ขอขอบคุณนะครับผมลูกค้าจากจังหวัดภูเก็ตนะครับผมก็มีแต่ตู้ที่อยู่ไกลๆเลยนะครับผมต้องขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ให้ความเชื่อมั่นนะครับผมซึ่งกับผมก็อยู่ไกลพอสมควรนอกจังหวัดมุกดาหารนะครับผมโอเคนะครับชุดนี้ก็ดำม่วงนะครับจบไปที่ราคา 9,400 นะครับตัวนี้นะครับผมก็เป็นสเปค ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมแต่เป็นระบบแอมตัวเดียวนะครับ คุณภาพเสียงเพราะๆเลยนะครับผมนะครับก็เป็นกลาง8นิ้วนะครับเบสโครงหล่อ2ก้อนแม่เหล็ก156นะครับไว้คู่นะครับ10นิ้วดอกเดียวนะครับ pre 7 band แยก sub อิสระ1ตัว pre คาราโอเกะนะครับเครื่องเล่นบลูทูธวัดโวลต์สวิตช์ปิดเปิด2ตัวแจ็ค input นะครับเหมือนกันทุกอย่างนะครับ โอเคนะครับเป็นระบบแอมนะครับแต่ก่อนผมเลือกใช้เป็น AB นะครับแต่ก่อนนะครับผมเลือกใช้เป็น AB แต่ทุกวันนี้ผมจะ ชุดนี้ผมก็นำมาเป็น class D นะครับตัวนี้ก็มีกำลังวัตต์สูงขึ้นนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับเป็น class D 4 channel นะครับผมนะครับที่เลือกมาใช้นะครับในรอบนี้นะครับผมนะครับหวังว่าลูกค้าจะถูกใจนะครับคุณภาพเสียงนี้นะครับ โอเคนะครับผมนะครับก็ด้านหลังก็จะมีน็อตหูกระต่ายบวกลบนะครับซึ่งทำไว้ให้ทุกตู้เลยนะครับผมนะครับเป็นจุดเชื่อมต่อไฟ 12 โวลต์นะครับที่เราต่อเข้ากับแบตเตอรี่นะครับผมที่เอาไว้ใช้งานในกรณีที่ไม่มีไฟฟ้าเนาะหรือกรณีที่ไฟฟ้าดับนะครับ ก็ต่อเข้ากับตัวน็อตหูกระต่ายได้เลยนะครับด้านบนมีนะครับพัดลมนะครับ ระบายความร้อน1ตัวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะครับชุดนี้ก็ สีชมพูขาวนะครับก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้าจากจังหวัดอุดรนะครับผมนะครับไม่ไกลกันเท่าไหร่นะครับจังหวัดอุดรเนาะนะครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ให้ความเชื่อมั่นนะครับผมชุดนี้ก็เป็นชุดในราคา 7,900 บาทนะครับชุดนี้ก็ลูกค้าเพิ่มหูจับนะครับผมด้านข้างนะครับหูยกตู้เนาะ นะครับก็จะเป็นซับเบสโครงหล่อ2ก้อนนะครับแม่เหล็ก150 นิ้วดอกเดียวนะครับเสียงกลาง 6.5 นิ้วนะครับผมทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับระบบ pre อะไรต่างๆนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับผม ด้านในนะครับตัวนี้ก็เป็นพัดลมระบายความร้อนเหมือนกันนะครับ หูกระต่ายเหมือนกันนะครับจุดเชื่อมต่อนะครับผม switching นะครับ power amp นะครับจะเป็นคนละรุ่นนะครับผมนะครับสเปคนี้เลยนะครับ4 channel AB นะครับ โอเค ขอบคุณลูกค้าทั้ง3ท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาสั่งทำนะครับผมนะครับ หวังว่าจะมี FC นะครับหลายๆท่านนะครับที่ยังคงชอบในผลงานของผมนะครับก็เข้ามาสอบถามกันได้นะครับไม่ทำไม่เป็นไรนะครับผมนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามา test เสียงส่งงานกันเลยครับเริ่มจากชุด 9,400 เลยครับ
แกพูดถึงกันดีสู้แล้ว ฉันบอกสกูแกโคตรดีแกที่สู้แกมาละฉันบอกไม่อยู่แกที่กินนะโปยเลยใจในติงนะโปยเลยฉันโคตรจริงของแท้บอกเลยนะของจริง ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแกนี่นะของแท้แท้วะ
กูของจริงกูของแท้ต้องโดนสุดติงแน่กูทีมแท้กูทีมแท้กูโดนตีนทีมนางก็แท้ของแท้มึงก็ดูไว้กูของแท้ของจริงดูไว้
ของจริงไม่เรามึงก็ดูทั่วกูจะถีบหน้ามึงมึงจะมาลั่วคนกระโถกโดนกระแทกกูถีบหน้ามึงแล้วก็ดึงมากระแทกแทกหน้าแล้วก็ถีบแล้วก็แนกฟันหน้ามึงก็ลุดไปกระแทกฟันหน้ามึงก็โยกไปกระแทก
กระชอกกระชอกกระแทกกระโถกกระทากกระโถกกระแทก ของแท้แท้วะ
ของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แกนี่นะ ของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแกนี่นะของแท้แท้วะ
โซโล่
แกนั่นของแท้แกบอกว่าแกมีของแกฉันก็เลยต้องรับไปบอกแม่ขอกระตัง200ให้มาแกจะยืนมองทำสมโคตรแน่จะเดินมาทำอะไรก็ไม่รู้แกบอกฉันเลยฉันก็ไม่รู้ฉันอัดเพลงกับพี่โตซามูฉันเมาอยู่ในสตู
แกก็รู้ว่าฉันนั้นของแท้เรื่องมงเรื่องเมียฉันไม่กลัวแน่ๆสาวมาเป็นสิบฉันก็เอาหมดแน่ถ้าฉันไม่เอาฉันคงเสียดายแย่ไอ้ของแท้ไอ้ของแท้ในโคราชของแท้ในโคราชของแท้ ไอ้ของแท้แท้ว่าเฮ้ย
ของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แกนี่นะ ของแท้แท้วะของแท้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 ละของแท้แท้วะแกนี่นะของแท้แท้วะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แกนี่นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แกนี่นะ ของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแกนี่นะของแท้แท้วะ นี่แหละชอช้างของแท้พี่น้องเอ้ย
โอเคครับผมนะครับ ฝนตกแล้วนะครับผมนะครับ ตอนนี้นะครับผมนะครับ มีสายเข้านะครับผมนะครับ อ่ะนะครับ บรรยากาศไม่เริ่มไม่เป็นใจแล้วนะครับผมนะครับลินแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต test ตัว 7,900เลยนะครับผม นะครับ เดี๋ยวไม่ทันนะครับผมเดี๋ยวจะตกแรงนะครับ ตอนนี้ก็ตกแล้วครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาชมตัว 7,900กันเลยครับ เร่งเบสไว้นะครับผม
โหด โทมาขักแท้น้อยสักบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวสักบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวกางเกงในสีดำคือเป็นไห้แท้น้อ โอ้ โอละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้อยกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้อยรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อมคงเสียนน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะคงเสียนน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้พ่อคุณรูปหล่อ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ โอละนา เฮ้ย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  โอ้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 ยลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้โอ้โอ้ยลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้ โอ้ละนายมาลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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  เอาไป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  แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่โหดปานโคมาขาแก่น้อยสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวจีสติงสีขาวคือเป็นไห้แท้น้อ โอ้ โอละนาย กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้อยกระโปรงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้อยรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อมคงเสียนน้องเห็นแล้วอยากหัวเรอคงเสียนน้องเห็นแล้วอยากหัวเรอโอ้พ่อคุณรูปหล่อ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้
โอเคครับผมนะครับก็ขอบพระคุณนะครับลูกค้าทั้ง3ท่านเลยนะครับผมท่านจังหวัดภูเก็ต จังหวัดอุดรนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ให้ความเชื่อมั่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับผมนะครับกด Subscribe กดแชร์นะครับถ้าชอบในผลงานนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันไปเรื่อยนะครับผมนะครับ โอเคครับวันนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ